อ่า โอเค นี่ นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะ มากินหมากตาลกันค่ะ อันนี้หมากตาลนี้ได้มาจากแม่ <laughs> แม่ไปเอามา เออ ฮะ ว่าจะได้
ไปล้างมือก่อน
เอ้า
เออแล้วไม่ล้างมือยังไง
เรียบร้อยแล้ว
มันก็ดำเลย
เอาก็ดูดี นี่ปอก ปอกเปลือก ปอกเยื่ออ่อนๆออกก่อนนะคะ นี่มันขม ตัวเนี้ยจะขมๆฝาดๆ อืม เก็บ อ่ะนั่งกินดูดิ เป็นจังไดรสชาติ
เดี๋ยวไปล้างก่อน
<laughs> เออ เอาล้างก่อน เราจะมานั่งกินกันอืม หมากตาล หมากตาล ตาล มันตาลคนละแบบเนาะ อีกตาลหนึ่งมันจะเป็นแบบว่าที่ไว้ทำขนมหวานอะ ที่เป็นเหลืองๆ ส่วนตาลตัวนี้เป็นแบบ เป็นลูก เป็นหมาก
อืม
โอเคไหมแข็งไหม นิ่มไหม
อืม เหมือนเงาะ
หืม เหมือนเงาะ ตอนมันอ่อนๆมันจะนิ่มๆหวานๆป่ะ
อือฮึ
เนี่ย ตัวนี้มันเป็นออกขาวๆขุ่นๆแล้ว มันแข็งเลย
อร่อย แต่มันจะจืดอ่ะ
อ่ะ รสชาติเป็นแบบนั้น
แต่น้ำตาลมาโรยน่าจะอร่อย
อืม
แต่มันเหมือนเงาะมากเลย ตอนเคี้ยวอ่ะมันเหมือนเงาะเหมือนกินเงาะ แต่เงาะจะหวานกว่า
แล้ว แล้วถ้าตอนที่มันแข็งๆแบบนี้เดี๋ยวขาวๆแบบนี้เดี๋ยว มันจะหนืดๆ มันจะเหนียว มันจะหนืด
อืม เริ่มหวานแล้ว
โดนตรงกลางมันบอก
อือฮึ
ปอกไม่เสร็จ กลัวมันจะออก
อือหื ม
นี่ตัวนี้อ่อนนี่นี่นี่ตัวนี้อ่อน หวานนี่ตัวนี้นี่ โอ้เนื้อใสๆ
ดอ
อืม ตัวนี้ออกหอมหวานนี่หอม หอมหมักตาลนี่ โอ้ยหอม <laughs>
เหมือนเรากินมะพร้าวเลยอ่ะ นี่แข็ง อืม แต่น้ำมันจืดเลยอ่ะ
นี่ไงลองตัวนี้ไหมล่ะ ตัวนี้ออกใสๆอ่อนๆนะตัวนี้จะออกอ่อนๆอยู่
อืม
นี่ ตัวนี้แน่นอนแก่แล้ว
อืม แข็งเลยตัวเนี้ย
อืม
อืม เดี๋ยวเราไปหาสูตรใหม่มาทำให้มันหวานดีกว่า มันจืดเกิน
เอ้า หมากตาลนี่สามารถกิน กับขนมขนมของหวานน้ำแข็งใสได้ไหมน้องแบบนี้นี่ก้อนแข็งๆแก่ๆนี่ มันเหมือนลูกชีสอ่ะ
นี่เลย ความรสสัมผัสน่าจะดีมาก
<laughs> ลองแปลกๆอ่ะ
ดูนี่
โอ้
อือหือ อร่อย
<laughs> อร่อยเสย อ่า อ่าอร่อยเสยวันนี้ แล้วแต่ใครจะดัดแปลง <laughs>
อร่อยอร่อยเลย
อืม
เหมือนกินเลยนะ ฟักทองกับไอตัวน้ำหวานนะ
อ่า
ฟักทองมันหวานอ่ะ
อ๋อ หนึ่งฟักทองใส่น้ำตาล
อืมตอนนั้นแหละ อืม แต่มีมดเฉยเลย
เอาออก
ออกยังได้ไม่ใส่เต็มแม็กเลยนะ นี่อยู่ข้างล่างนี่ก็มีอยู่มด
ไม่เป็นไรมดกินน้ำตาล เราก็กินมด มดก็จะหวาน
เราก็มาเขียนไว้เนาะเกลือ มดก็จะไม่มาแล้ว อืม
อ่ะเสร็จแล้ว
ล้าง
ล้างสิ
ที่มือแม่ล้วนๆ
เดี๋ยวแม่ล้างมือแป๊บมานั่งกินด้วย เอาตัวนี้เดี๋ยวจะ ไปล้างไว้ก่อน พอไว้
ตัวนี้แข็งอันนี้ก็แข็งนี่แข็ง นี่แข็งทั้งหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเรากินตัวนี้ สีน่าจะอ่อนกว่าทั้งหมดที่เห็นไว้แล้ว อืม เอาไปล้างด้วยดีกว่า
มาแล้ว
แม่จิ้มน้ำตาลดูไม่ไม่กระโรยเลยเนี่ยอร่อย ปอเก้าอี้จนอันนั้นเลย
<laughs> บูลลี่แม่ เอาจะสวยผอมเพรียวขนบางร่างเล็ก ลมพัดยังปิว ขนแขนอ่ะ อืม ไม่ต้องจิ้มเลย กินแบบธรรมชาติเนี่ยอร่อยสุดแล้ว
ไหนหวานหรือเปล่าไม่บอกลูกนั้นน่ะ เราจำได้ลูกไหนเราอ่านนะ
ตัวเนี้ย
หวานตรงไหน
หวานเพราะว่ามันอ่อนไง อ่ะ ลองชิมเบิ่ง อืม
เหมือนเดิม
เอา
เหมือนเดิมเลย
เอากินเหรอ
อืม
กินให้หมด
อืม
จับแล้ว
แต่กินใส่กับน้ำตาลก็อร่อย แม่ลองดู มันรสชาติ เหมือนกับ
อืม ดูหมด เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านี่ แล้วจิ้มเอา อืม อืม
ทำไมยิ่งกินมันยิ่งอยากอ้วกไปเลยเนี่ย อืม
เป็นไง
หวาน
ก็ว่าสิกระจับเธอน้ำตาล <laughs> มันไม่มีรสชาติเหรอมันจืดอย่างเงี้ยเหรอ
อืมจืดโพดมันไม่อร่อย
ตัวอ่อนนะแม่กินแบบธรรมชาติได้แต่ถ้าตัวแข็งอ่ะก็ไม่แน่
อืม อยากอ้วกอ่ะ
<laughs>
อยากอ้วกจริงได้เดี๋ยว อืม
อืมไปจัน นี่ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะคลิปนี้เกี่ยวกับการกินลูกหมากตาลนะคะ แม่เอามานะคะ อ่าก็มาแบ่งๆกันให้เจ้าอ้วนด้วยเดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแล้วใส่แช่ ตู้เย็นเย็นๆให้เด็ก อ้วนมันมากินตอนแลง <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ